Audio preview.
ครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกับฟอร์ดแล้วในคลิปนี้นะครับจากนะครับเมื่อวานนี้ฟอร์ดไม่ได้ถ่ายคลิปจบนะครับ หรือว่าถ่ายตอนจบของคลิปนะครับ ไว้ก็เลยต้องมาปิดคลิปกันที่นี่นะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ได้จัดงานวันแม่ขึ้นมานะครับฟอร์ดก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดหน่อยไม่ได้ถ่ายเยอะเนาะก็ไม่มีเวลาจะถ่ายด้วยเพราะว่าพิธีกรรมเยอะมากไม่รู้ว่าจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วกลัวคนเขาแบบว่าอะไรแบบนี้ก็เลยถ่ายมาได้แค่นิดเดียวนะเดี๋ยวฟอร์ดจะให้ทุกคนนะครับดูภาพบรรยากาศกันก่อนเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะ
4/2 ครับ 4/2 เชิญครับ 4/2
เรามาเปิด vlog กันที่โรงเรียนนะคะ
4/2
โรงเรียนเราจัดงานวันแม่นะคะก็
ดอกมะลินะครับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ
ให้แม่ของโปรดด้วย นะครับแค่นี้คุณก็รู้สึกแล้วว่าแม่คงภูมิใจนะครับแม่คงภูมิใจ
แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ก็วันนี้ก็จะมาอัดก็จะได้ยินหรือเปล่าว่าเสียงไมค์คือดังมากเลยนะคะ
ลูก ลูกทำได้ขนาดนี้
ก็เดี๋ยวเราจะให้ดู
นะครับ
บรรยากาศกันไปก่อนนะคะ
เอาลงมานี่
คุณแม่พักก่อนนะครับคุณแม่พักก่อนม.5/1ครับเชิญเราเหลือไม่กี่ห้องแล้วม.5มีทั้งหมด2ห้องเนาะ5/1ครับ โอ้ยฟังครับ5/1ครับนักเรียนที่ออกไปด้านนอกเนาะทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับเข้ามาด้านในนะครับ
ก็ตอนนี้
เริ่ม
เขาก็กำลังนะครับไหว้แม่กันแต่แม่พวกเราไม่มานะคะเราก็ต้องลงชื่อแทนเขานะคะเดี๋ยวถ้าพิธีการเสร็จยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะอัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็วาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถามถึงความรู้สึกนะของเพื่อนๆเรานะครับกับวันแม่ปีนี้นะครับว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ
ใจวันนี้
กันบ้างครับกับงานวันแม่ปีนี้ครับ
แม่ รักแม่ที่สุดค่ะรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
นี้เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ทำไม่ยาก
แล้วนี่นะครับ
แค่เราไม่ทำ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานวันแม่ปีนี้ฮะ
เท่านั้นเองเราก็เป็นคนดีได้แล้ว
งานวันแม่ปีนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
นะครับ ม.5/2
คุณแม่มาไหมครับ
เก็บให้แม่ก่อน
ไม่ค่ะ
เก็บเข็มขัดให้แม่ก่อน
กลับไปไหว้อยู่บ้าน
เรารอพี่เด็กๆแป๊บ
ขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เห็นได้ว่ามีผู้ปกครองนะครับของหลายๆคนมานะคะส่วนผู้ปกครองหลายๆคนที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจนะคะท่านอาจจะติดธุระอะไรแบบนี้อย่างเช่นผู้ปกครองของฟอร์ดก็ติดธุระเหมือนกันนะครับเขาเลยไม่ได้มานะคะเนื่องจากนะคะเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่นะคะก็คือวันที่12สิงหานั่นเองนะคะทางโรงเรียนหลายๆโรงเรียนก็คงต้องจัดปลายวันที่10นะครับหรือวันศุกร์เมื่อวานนี้นะครับ10สิงหาคมนะครับเพราะว่าวันที่12สิงหาเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์เนาะฟอร์ดก็ถือโอกาสอวยพรก็เลยแล้วกันนะให้คุณแม่นะครับทุกๆท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับในวันแม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับรักแม่มากๆนะครับบางครั้งนะครับที่แม่บ่นนะครับเขาก็อาจจะแบบ อยากให้เราได้ดีนั่นแหละก็ ยังไงก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับรักแม่มากๆนะครับส่วนฟอร์ดก็ ขอให้แม่ๆทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดปีเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะหรือว่าจะถ่ายอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เราเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย